สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะฮะ สัปดาห์นี้เราก็ยังไม่ไปไหนนะฮะ เรายังอยู่กับการตามหาคนทำความดีในสังคมไทยฮะ มีคนบอกว่าเงินเนี่ยสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่ผมไม่เชื่องั้นฮะ เงินซื้อคนดีไม่ได้ฮะ แล้ววันนี้นะฮะ เราจะมาดูว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณจะทำยังไงฮะ
กระเป๋าตังค์หล่นค่ะกระเป๋าตังค์
อืม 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 โอเค โอเค อืม โอ้ ครับ ขอบคุณครับ โทษนะฮะ โอ้ย กระเป๋าตังค์หล่นนะฮะ โอ้ย ดีมากนะโอ้ยขอบคุณมากนะฮะ อยากตอบแทนมากเลยอ่ะ แต่ผมมีอยู่สี่สิบบาทเองอ่ะ เดี๋ยว
อะไรครับ
โอ้ พี่เป็นคนดีมากเลยพี่ ขอบคุณครับที่เก็บกระเป๋าตังค์ให้นะครับโหพี่ไม่รู้จะบอกยังไง ผมอยากตอบแทนมากเลยนะ แต่มีอยู่สี่สิบบาทเองพี่ โบกมือให้กล้องสองที
อะไรอะไรเหรอครับ
พี่คนนี้เป็นคนดี มองข้างบนหน่อยฮะ โบกมือให้กล้องสองทีพี่ ขอบคุณนะครับ ฮะ เฮ้ย thank you มากเพื่อน
ทำหล่น
เฮ้ย
เห็นเป็นเอกเลยเอาให้
โหเป็น เอาถ้าเป็นของคนอื่นน่ะ
เอาไปนานแล้ว
ทำไมระยำอย่างเงี้ย
<laughs> เราเล่นเรา
เฮ้ยเป็นคนดีต้องโดนสรรเสริญนะ
เฮ้ยต้องไปจัดรายการนะดิ
ไม่ ไม่เป็นไรจัดรายการช่างแม่ง
หายนี่มีกล้องเหรอเนี่ย
เป็นคนดี เป็นคนดีต้องถูกสรรเสริญ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปตะโกนบอกว่าหลุยเป็นคนดีนะ เอาไหม
โอ้ถ้าทำดีแล้วได้แบบนี้กูไม่น่าเป็นคนดีเลยอะ
เฮ้ย เป็นคนดี เป็นคนดีต้องถูกสรรเสริญ เฮ้ย รายการช่างแม่ง ทำความดีต้องถูกสรรเสริญ
ถ้าจะพูดอย่างนี้จะบอกเราไปบอกเขาให้หน่อย
เหรอ
เออเราช่างแม่งไม่ได้หรอกอืม
นี่ไงเดี๋ยวไปโกนตะโกนบอกหน้าตึกเลย
เออถ้าเป็นคนดีแล้วต้องตกงานนี้ก็เป็นคนเร็วดีกว่าตกนรกก็ได้
ช่างมัน ตกงานช่างมัน เป็นคนดีดีกว่าไง
โอ้ยงั้นเอานี้เอานี้กูขอเอากูไปเลยดีกว่าเออเดี๋ยวเจอกัน
เอาเฮ้ย คุณจะรู้สึกยังไงฮะ ถ้าหากว่ากระเป๋าเงินคุณหล่นเนี่ย แล้วถูกคนเอาไป เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครที่เก็บกระเป๋าเงินคืนคนอื่นเนี่ย เราควรจะสรรเสริญเขานะครับ ขอให้คุณได้เจอคนแบบนั้นครับ